สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ คลิปนี้นะคะเรามีของเล่นจาก เพลย์โมบิล ชุดรถเก็บขยะมาเล่นกันค่ะ รหัสของเล่นจาก เพลย์โมบิล ก็คือ หกหนึ่งหนึ่งศูนย์ เป็นของเล่นที่เหมาะสำหรับเด็กอายุ สี่ถึงสิบ ปี เดี๋ยวเรามาดูข้างกล่องกันก่อนนะคะ ข้างกล่องเนี่ยเขาก็จะมีรูปรถเก็บขยะคันใหญ่เลยค่ะ รถเก็บขยะนี้นะคะก็จะเก็บขยะสำหรับนำไปรีไซเคิลค่ะ ดูแล้วก็ไฮเทคทีเดียวนะคะ มีลิฟต์สำหรับ ยกถังขยะใส่ลงไปในตู้เก็บขยะได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่เก็บขยะสองคนกำลังทำงานอยู่ รถเก็บขยะนี้นะคะก็เป็นรถสีน้ำเงินเขียว มีสัญลักษณ์ขยะรีไซเคิลด้วยนะคะ เจ้าหน้าที่นี่ก็ใส่ชุดสีเขียว ใส่หมวก safety เพื่อความปลอดภัย ถังขยะก็เป็นถังสีเหลือง แล้วก็มีสัญลักษณ์สำหรับรีไซเคิลเช่นกันนะคะ ดูกันชัดๆค่ะ อันนี้เป็นตรารีไซเคิลค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ มีสัญลักษณ์ขยะรีไซเคิล ถังขยะที่เขามีมาให้นี่นะคะ ก็มีสองแบบ เป็นถังเล็กแล้วก็ถังใหญ่นะคะ ดูแล้วก็สวยงามทีเดียวค่ะ น่าสนใจทีเดียว แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีไฟหวอ เป็นไฟเหมือนไฟสีส้มนะคะ หมุนไปหมุนมา ดูแล้วน่าสนใจทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกล่องกันก่อนนะคะ ด้านหลังกล่องเนี่ยเขาก็จะมีรูปภาพชิ้นส่วนต่างๆจากของเล่นชุดนี้ไว้ให้เรา มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ในเซตนี้นะคะ เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่เก็บขยะสองคน เจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะมีความสูง เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มีถังขยะ มีรถเก็บขยะ แล้วก็นี่ค่ะ อันเล็กๆ มีถังดับเพลิง และวิทยุสื่อสารมาให้ด้วยนะคะ ว้าว เจ๋งดีทีเดียว สำหรับรถเก็บขยะนี่นะคะ เขาก็มีที่นั่งทั้งหมดสองที่ ให้เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปนั่งได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูข้างในกันเลยนะคะ เห็นแล้วก็อยากจะเล่นจริงๆค่ะ เราใช้กรรไกรค่อยๆแกะออกก่อนนะคะ แทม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 ยังค่ะยัง ยังไม่ได้แกะเลยค่ะ ค่อยๆแกะนะคะ แทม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 ว้าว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  มาดูกันเลยค่ะว่าชิ้นแรกจะคืออะไร ชิ้นแรกนี้นะคะก็ ซูมให้ดูกันชัดๆค่ะ เป็นรถขยะรีไซเคิล ซึ่งเขาประกอบมาให้เราแล้วนะคะ ว้าว คันใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้สามารถยกได้ เดี๋ยวเล่นให้ดูกันชัดๆค่ะ เอากล่องออกไปก่อนนะคะ โอเค ตรงนี้นะคะเราเรียกว่าตู้คอนเทนเนอร์หรือว่าตู้เก็บขยะสามารถยกได้ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นลิฟต์ที่เราเอาถังขยะวางแล้วก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นไปให้ถังขยะเทใส่ลงไปในตู้เก็บขยะนะคะ ว้าว ดูเจ๋งดีทีเดียวค่ะ แล้วก็ จะต้องวางขยะ แล้วก็เอาขยะใส่เข้าไปในตู้นี้นะคะ เราก็นำขยะไปรีไซเคิล ตรงนี้ก็น่าจะเป็น ที่วางขยะค่ะ วางขยะตรงนี้แล้วก็ค่อยๆหมุนให้ขยะตกลงไปในตู้เก็บขยะ ตรงนี้นะคะ วู้ ดูไฮเทคดีทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห่อต่อไปกันนะคะ เดี๋ยวเราเอารถเก็บขยะวางไว้ตรงนี้ก่อน ตอนนี้ยังไม่มีล้อด้วย เดี๋ยวเราจะต้องประกอบล้อ มาดูชิ้นส่วนต่อไปค่ะ ห่อต่อไปนะคะ อืม อันนี้ มีหลายห่อเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆหยิบออกมาวางก่อนนะคะ โอเค เริ่มอันแรกเลยค่ะ ชิ้นแรก ชิ้นสีเหลือง อันนี้น่าจะเป็นถังขยะใบใหญ่ๆค่ะ สีเหลือง เราก็จะต้องประกอบฝาเข้าไป เอ๊ะ ประกอบยังไง อุ๊ น่าจะแบบนี้นะคะ เราก็น่าจะเอาวางไว้ตรงนี้ หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราประกอบคร่าวๆเอาไว้ก่อนค่ะ มาดูห่อต่อไปกันค่ะ ห่อนี้นะคะ ก็ มีเจ้าหน้าที่เก็บขยะใส่ชุดยูนิฟอร์มสีเขียวอยู่ข้างในค่ะ นี่คือหน้าตาของเจ้าหน้าที่เก็บขยะค่ะ เจ้าหน้าที่เก็บขยะมีความสูง เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเราเอาเจ้าหน้าที่วางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็มาประกอบชิ้นต่อไปกันค่ะ ชิ้นต่อไปอันนี้เป็นถังขยะใบเล็กค่ะ เราก็จะต้องประกอบฝาเข้าไป อันนี้จะค่อนข้างเรางงสักเล็กน้อย เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เดี๋ยวไปเช็คในคู่มือนะคะ เพื่อความแน่ใจ มาดูห่อต่อไปกันค่ะ ห่อนี้เป็น อ่า ล้อรถของรถเก็บขยะค่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะต้องประกอบเข้าไปในรถนะคะ แล้วก็ยังมีห่อนี้น่าจะเป็นคู่มือการเล่นค่ะ มีรูปภาพชัดเจนทีเดียวนะคะ ช่วยให้เราสามารถประกอบได้ง่ายขึ้น นี่ค่ะ การประกอบถังขยะใบใหญ่ อย่างเมื่อกี้ที่เรางง เขาก็มีอธิบายให้ดูตรงนี้ แล้วก็ยังมีสติกเกอร์ด้วยค่ะ เป็นสัญลักษณ์รีไซเคิล ทะเบียนรถ แล้วก็ไฟรถค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นชิ้นส่วนจากของเล่น เพลย์โมบิล ชุดรถเก็บขยะนะคะ เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกดปุ่ม Subscribe หรือว่าปุ่มติดตามได้ฟรี เพื่อที่เราจะได้แจ้งข่าวคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีวิดีโอใหม่ๆ และเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก เรากลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ